Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดเซียนว่าวครับน้องๆ เดี๋ยววันนี้บังเอียดจะมาโบนว่าวนะครับ หน้าบ้านเลย วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับผม อากาศร้อนๆ ลมพัดดีๆ นะครับผม วันนี้บังเอียดก็ปอซอนะครับ หรือว่าบวชนั่นเองนะครับ ถือศีล แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของบังเอียดนะครับ เพราะบังเอียดหล่อมากสวย ฉะนั้นคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมว่าวตัวนี้นะว่ามันจะขึ้นหน้าบ้านบังเอียดได้ไหมนะ ใช้พื้นที่ในการวิ่งคือน้อยมาก ไม่มีที่วิ่งเลย แต่ว่าถ้าลมมีอ่ะมันขึ้นแน่นอน เพราะตัวนี้มันขึ้นเยอะมากเลย เดี๋ยวบังเอียดจะลองเล่นให้น้องๆ ดูเลยนะว่ามันขึ้นไปแค่ไหนนะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ไว้เป็นกำลังใจบังเอียด และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปดูกันเลยดีกว่า ลมมาแล้วทุกคน เดี๋ยวบังเอียดจะแพนกล้องไปก่อน แพนกล้องไปฝั่งนั้น โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง บังเอียดขอ setting กล้องก่อนนะ มันจะใช้เวลาสัก 3 วันนะในการ setting กล้องนะทุกคน โอเค นี่เมก็จะมาหยอบอยู่ตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวเมก็จะไปบนตรงนู้น เพราะลมมันไปฝั่งนู้น โอเค ไม่รู้ว่าจะให้สายทันไหม ทีเดียวขึ้นเลยนะ โอ้โห มันเอาเชือกมาดิ เดี๋ยวมาทุกคน ขึ้นแล้วทุกคน ขึ้นแล้วทุกคน ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วทุกคน ขึ้นแล้วทุกคน นี่จะให้ดู นู่นทุกคน เล่นมือเดียวกันไปเลยน้องๆ โอเค เล่นมือเดียวกันไปเลยดู นี่ทุกคน นี่ทุกคน โอ้โห ขึ้นดีมาก ขึ้นดีมาก เห็นกันไหม เห็นกันไหมน้องๆ โอ้โห เดี๋ยวเมย์จะให้ดูนะ มันขึ้นนู่นทุกคน ขึ้นทุกวันเลยนู่น โอ้โห ขึ้นสูงมากนะทุกคน ขึ้นพ้นหลังคาบ้านบังเอียดแล้วตอนนี้ บังเอียดจะถือสายให้ดูนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ มือบังเอียดอาจจะแหกได้ทุกคน เพราะมันพา โอ้โห พาแรงมาก มาเนี่ย หันหลบมาแรงกับบังเอียดก่อนมา ทุกคนดูนะ เดี๋ยวบังเอียดจะไปให้สายนะ มานะ นะ มาดูนะ ทุกคน โอ้โห นี่ มันขึ้นสูงแบบนี้เลยทุกคนดู นี่มันจะให้สายไปนะ เดี๋ยวคือแบบ แต่สายมันเริ่มจะวินๆ หน่อยนะ ลมมันกลับไปฝั่งนู้นเลยนะทุกคน มันอาจจะมีปัญหาเล็กน้อย เพราะว่าตอนนี้บังเอียดบนตอนเช้าอะ ลมมันไปฝั่งนู้นนะ มาทุกคน มาดู มาดู นี่ทุกคน โอ้โห พาโคตรตึงอะทุกคน นี่ทุกคน พาตึงมาก ขึ้นโคตรสูงอะทุกคน ขึ้นดีมากนะ ตัวนี้ขึ้นนิ่งเลยนะ ทีแรกคือแบบปิดลมไงทุกคน บังเอียดไม่รู้ว่าลมมันไปฝั่งนู้น <laughs> มันก็เลยลงขึ้นหลังคาบ้านนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปให้สายกันต่อ นี่ ขอตั้งกล้องตรงนี้ เออ น้องๆ อาจจะเห็นชัด ชัดนิดหน่อย เพราะว่ามันได้บรรยากาศดีนะตรงนี้ทุกคนนะ มาทุกคน มันเป็นข้างบ้านบังเอียดเอง นี่มันจะให้สายไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้มันแทงขึ้นมานะ โอ้โห มันจะไม่ตกแน่นอนเลยทุกคน ว้าว ว้าว เราจะว่าหน้าบ้านเลยทุกคน สุดอยู่แล้วเรา แต่ลมมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะทุกคน ลมมันหยุดไม่ขึ้น แต่ว่ามันก็น่าจะมีแหละ อ่ะ ลมหมดทุกคน ลมหมด เฮ้ย มันจะหมดไปไหน มันจะหมดไปไหน เดี๋ยวไงจะปล่อยให้ติดลมไปเลยนะทุกคน ให้น้องๆ แบบมองไม่เห็นไปเลยนะ มาทุกคนมา เห็นไม่แน่ใจว่ามุมกล้องมันชัดดีไหมนะ โอ้โห ลมข้างล่างนี่ดีมาก มาทุกคน ให้สายกันยาวๆ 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 โอ้โห โอ้โห พาโคตรแรงอะทุกคน แต่ว่า โอ้ เชือกติดทุกคน ขดมันติด เดี๋ยวเงี้ยขดก่อน ทุกคนแป๊บนึง ขดมันติดทุกคน เดี๋ยวมันจะให้ดูฝั่งนู้น เดี๋ยวมันจะไปฝั่งนู้นนะทุกคน ขดมันติด ขดมันติดไปไหนวะ มาทุกคน <laughs> น้องๆก็จะแบบเศษสากับบังเอียดนิดหน่อยนะ ในการตั้งค่า ตั้งกล้องนะทุกคน โอเค ก็จะน่าจะได้นะเห็นว่า โอเค น่าจะเห็นชัดนะตรงนี้นะ แต่ขึ้นดีมาก เดี๋ยวบังเอียดจะปล่อยสายมันเลย แต่ว่าลมข้างบนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวพอมันโดนลมมันก็แทงขึ้นดีมากทุกคน มา บังเอียดจะให้ดูมา ให้ดูให้ถามบังเอียด ให้ดูบ่อยนี่ นี่ทุกคน นี่ขดเชือกนะ ลมก็ประมาณนึงนะทุกคน ไม่ได้แรงมาก แต่ถ้าบังเอียดบนด้วยเชือกเอ็นนะ จะขึ้นสูงกว่านี้นะ เพราะเชือกนี้มันผ่าไม่ค่อยรอด แต่ก็ขึ้นดีมากทุกคน สวย มาทุกคน มานั่งดูบังเอียดเล่นว่าวกัน น่ากล้องน่าจะร้อนนะ แต่บังเอียดว่า ร้อนแค่ไหนก็ มา ไปกันต่อแล้วนะ เราจะให้สายไปอีกนะทุกคน ให้สายขึ้นมันไปเลย โอเคนะ มาดูนะ บังเอียดนั่งให้สายนะทุกคน ชิวๆนะ เล่นว่าวหน้าบ้าน คือแบบถ้าว่าวไม่ขึ้นดีจริงอะ มันไม่ขึ้นนะครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเราดูลมก่อนนะ ให้ลมพาก่อน โอ้โห ตึง ตึง สายมันก็เท่าไหร่ สายมันเท่าไหร่ โอ้โห ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว เดี๋ยวให้มันแทงก่อน ให้มันเจอลมก่อน ให้มันเจอลมก่อน เดี๋ยวเจอลมไหมทุกคน ดู ดูนะ นั่น นี่คือเจอลมแรงนะทุกคน ดู ดูจังหวะในการดึงของว่าวนะ ว่ามันดึงแรงแค่ไหนนะทุกคน ดู ดูนะ นั่นไง นั่นไง นั่นไงทุกคนดู นั่นไงทุกคนดู นั่นไง โอเค บังเอียดจะไม่ปล่อยเยอะนะทุกคน ถ้าปล่อยเยอะเดี๋ยวมันก็ โอ้โห มันก็อะไรเงี้ย มันก็ขี้เกียจปลดไงทุกคน ก็จะปล่อยประมาณนึงพอ ประมาณนี้ก็พอนะทุกคน เยอะแยะแล้วมา อย่างหล่อครับน้อง เล่นว่าวก็หล่อ คนนั้นบ้าอะไร ดู ดูเอาเองทุกคน ดูเอาเอง นู่ ว่าวขึ้นสูงมากทุกคน นู่ ขึ้นถึงปลายไม้เลยทุกคนดู ให้ตายเถอะพระเจ้า โอเค เราพักกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนชักลง